เอาพี่น้องตัดภาพมาตอนค่ำเนาะพี่น้องเอ้ยพวก ไอ้ซีไอ้เพิงไอ้ดอนแล้วก็ไอ้พอนเนาะเพิ่นในเมื่อเมื่อไหร่เนาะไอ้ดอนกับบริมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเพิ่นชี้ไม่เมื่อยแน่ เฮ็ดเบียกให้งานเพิ่นแน่ก็เลยว่าเออบริมากอะ พอดีได้บ่าวสุกพี่น้องบ่าวสุกเพิ่นมา จะอามมาอยู่จิบกับบ่าวเอเนาะ กับบริส่วนเพิ่นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยมีน้องปอบ่าวสุกแล้วก็ น้องสุรัตน์พี่น้อง แล้วก็บ่าวเอเนาะเป็นสี่คน
ยามมาปลาดุกมาโตพี่น้อง
เพิ่นมาอยู่เป็นหมู่บ่าวเอเนาะ กับผู้ดี <coughs> จะมองเงาคิดว่าสิได้อยู่ผู้เดียวพี่น้องเลย ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะพยายามประมาณสองรอบ สองสามรอบแล้วพี่น้องกลางคืนนี่ ก็ถือว่าถืออยู่เนาะบาทหนึ่งสามสี่สิบสี่ห้าสิบนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็พอได้กินได้อยากอยู่ดีก็อยู่ซื่อๆแหล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งปลาครับอันนี้ปลาขาวปลารสเนาะที่มันเป็นปลาหน่อยพี่น้องมันเป็นตายไว้ๆนะ มันเป็นเศษ อืม
มันว่าหาแนวมันตอกปลาขึ้นนี่ออกไว้
เออเนาะ
เออ
จะมันเน่า แล้วก็ปลาดุก นี่พี่น้องเลย ปลาตัว มาไกลได้เนี่ย ผู้เอียนก็มีเองที่ผู้ ลายแห้งอย่างนี้พี่น้อง นี่เฉพาะปลาดุกเนาะบ่ได้ปนกับปลาคอ มันเท่าเบิ่งปลาคอบาทนี่ ก็ที่ว่าไรอยู่พี่น้องเลย เวทนี่บ่เอาเมื่อมีแต่ปลาคอเนาะ กลางเวทมันจะถือปลาคอพี่น้อง กลางคืนปลาคอบ่อยากลงไปเนาะแต่กลางคืนนี่ถือปลาดุก ได้ดี แต่ที่มีประมาณนี้พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า สิได้ซ้ำใดเนาะมื้อเช้าพุ่นแหละสิได้เมื่อ ง่ายๆกัน อืม
อืมก็ไป
เอา อุ้ย อู้ปอ โหดร้ายเลยพี่น้อง มาหน่อยดิ
เยอะเลยเลยเลย
หอบเดียว เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนเฮาอัน
ปลายังมาพี่วะ
สุรัตยกขึ้นนะยกขึ้นนะดิให้มันไหลเด้อหัน เออ ซาขึ้นมาซาขึ้นมา ปลาพี่น้องมีแต่ปลาดุกอ่อยต่อย เดี๋ยวเฮาเลือกขี้เหงื่อออกแล้วมาเบิ่งกันพี่น้องมันสิหลายสำใดเนาะ อ่า
บ่กล้าเฮ็ดกับปลาดุกว่ะ
เนี่ยนี่มันก็ยามมวนที่เนาะเอาแนวหามาตักเอาเอาอันนั้นมาตัก
ใช่เอามาเนี่ย
เหมาะตักมันนะ
บ่เอาปลาดุกเขา
เหมาะครับ เบิ่งมันได้สำได้เถื่อนนี่
อ่ะ ยามบาทที่สามที่สี่พี่น้องเอ้ยบาทหนึ่งกะที่มีประมาณนี้เนาะ ปลาโตปลาลูกพี่น้องเอ้ยปลาลูก
มันคักเนาะ มันเนาะว่าเอวละเนาะ
อืม บาทเดียวเลยนี่พี่น้อง
เนาะ
กำลังดึงขึ้นมา
ปลาดิโต
ได้ดีว่ะ
มันน่ะดิเนาะ
แต่สะอ่อนบางทีพี่แต่ปลาดุกไหลไปจากหกสิบเจ็ดสิบไปจาก
หอมนี้บ่าวสุคิดว่าประมาณ หกเจ็ดสิบก็แล้ว
อืม
ประมาณนั้น ลายกดทุกหอมโอ้จะม่วนแน่นอนอย่างนี้เนาะ
เพราะว่าคนที่แจ้งว่านั่นคิดถือไหน
อืม เขาก็ยามตอนตอนเขาขึ้นมาตอนจักโมงวะ
สามสี่โมง
บ่ายโมงครึ่ง
อืม
บ่ายโมงครึ่งหรือสองโมงสามโมงยามอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
สี่โมงยามอีกเทื่อหนึ่ง
ห้าโมงก็พอดีแจ้ง
ห้าโมง
มันนี่กับปลาคอแล้วมันนี่ตอนเว้น
นั่นบ่
เออกลางคืนปลาดุกกลางเว้นปลาคอ
ยามเบิดคืนเนาะ
อืม
สบายสบาย
ปลาโต
สบายสบายสายสมอน
แล้วก็อยู่นี่นี่พี่น้องเลยสามสอบ นี่ ปลาดุกปลาคอเอาได้บ่
ไม่ได้ฮะ
เออเอาได้ไปพี่น้องเลยเดี๋ยวไปขอตัวเดือกปลาก่อนเนาะ
เศร้าเศร้าเศร้าเขาเนาะ ตัวขาตั้งกล่องมาเนาะ
อืมโด
เอามาสุดท้ายให้มันกระจับอันนั้นเขาของ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าโตแล้วพี่น้อง เอโตที่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ว้าว อาโกว่าที่เจ็ดสิบดิ
เออ
มาดูตัวเกินนี่เนาะ
เจ็ดสิบโต
ปลาพี่น้องเอ้ยหอบนี้ปลาดุกเจ็ดสิบโต ที่เขานับเขานับแต่เจ็ดเออแต่ปลาดุกเด้อพี่น้อง ส่วนปลาคอปลายังปลาหน่อยๆแน่ๆเนี่ยนี่เขาบ่ได้นับแต่
โอ้นี่ดิ
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดด้วย หอบก่อนได้หกสิบเก้าวะหรือห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าโอ้รอบนี้ได้เจ็ดสิบเอ็ด
อืม คือว่า
โคตรมานพี่น้องโคตรมานเลย
มานแห้ง บ่รวมปลาคอปลาคออะไร
โอ้
สามสี่โตนี่แหละ
ย ขึ้นนี่ม่วนคัก เอาเอาสั้นสั้นเบิ่ง สั้นเบิ่ง พี่น้องเอ้ยโห ป๊าดอุ้ยสวยอุ้ยสวยอยู่โอ้ยใช้สอบนี่สอบนี่ปืนเลยสั้นเบิ่ง ป๊าดสอบนี่ก็บ่น้อยหนาไฟพี่น้อง
อืม
มานคักเนาะมื้อนี้เฮาเอ้บ่ล่ะ
อืมคักคักคัก
คัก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 พี่น้อง
เดี๋ยวเสียไปแช่น้ำไว้ยามตาย
ค้างไว้ค้างไว้ มัดปากดีๆ
คือคิดว่าไปเบิดสิโอ้หาน้ำกันเดี๋ยวหน่อย
<laughs> ถิ่มเงินไปเป็นเท่าไหร่
อืม
วันนี้ก็นอนแบบสบาย โอ้ในกระสอบก็เต็มเลยเนาะ <laughs> มานมานพี่น้องมานมานเหมือนนี่ บาทเดียว แห่งเด็กแห่งเถือกเนาะ
อืม
ม่วนเท่านั้นแหละเอาเบิ่งปลาพี่น้องอันนี้ปลา
โอ้ ดู
อ๋อสะโถสลาย
นี่ก็ปลาดุกคือกันนี่กะ
เอาเป็นปลาคอป่ะ อ๋อคืออันเดียวกันหรือเปล่า
มันขี้ตายมันได้แล้ว
อืม อ๋อพี่โต หลายครั้งเนาะปลาเอียนจนตายฮะ
อืม แล้วเกิดอะไรอีก
ปลาพี่น้อง จำนวนสลายกันอยู่พี่น้องเก็บเขาแบบนี้ ไม่ยากเลยเด้อ ยามจิบแต่เดียวเนาะ
หนึ่ง จะเวสินับให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะถ่ายคลิปว่าสิได้จักโต
อืม
ไป เออ สอง
เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง
อืมพ่อก่อน
เพราะว่ามันจะยากเกิน
ได้ปะ
เออ โอ้ อ่าที่โท
ว้าวทุกเนี่ยเนี่ยพี่นี่
ปาดพี่น้องหอบนี่ แบบมาน่ะน้องบ่าวเอบ่าวเนาะอ๋อที่โท แต่ก็ขี้เหงื่อกับบ่หลายโอ้แต่มันยามม่วนพี่น้องหอบเด็ก อ๋อเนี่ยม่วนก็ตอนหัวค่ำอีก
อืมคิดเยอะก็อยู่ต่างกัน
หัวค่ำหันขี้เหอะก็หลาย เหี้ยก็หลายปลาก็บ่ค่อยบ่ค่อยหลาย หอบเด็กนี่ขี้เหอะหน่อยแล้วก็ปลาก็เต็มเลยพี่น้องเลย เอ้ย เด็กง่ายๆสบายๆเลยเนาะเอบ่าวเนาะ อืม
ครับ
พากันเก็บสองคนพี่น้อง
เขาขอไปกดอะไรของใคร
เอาเด้อของกูของเก็บก็ <coughs> ป๊าดพี่น้องเนี่ย อ๋อ รอบนี้มาลุ้นกันว่าสิได้จักโตอีกเดี๋ยวสินับตัวโตให้เบิ่ง
ไม่ยากเลยเท่าไรก็
เมื่อกี้วะ
เออ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ดเนาะ
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดโต
บ่ทันได้หอดดอยเถื่อเนาะ
อืม
ยาม หาเบิ่งของที่แกะมันสิ
บางที่หอบหนามจ้ะ
ลงหนัก
เกี่ยวจะมุเขา นับบาทนี่พี่น้อง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
โอ้ เอวาเราเอาอันนี้มา
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ตัก นับง่ายนะพี่น้องบนนี้
สิบแปดสิบเก้า สามสิบเอ็ดสิบสอง
ตีสาม ถ่ายเบิ่งว่าสิได้จักโตเอวาเรา
สามสิบสี่สิบห้า โอ้
จำเก้าอยู่ปะ
หกเจ็ดสิบแปด
แปด สามสิบ
สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง
สามสิบสอง
สามสามสามสี่สามห้า
สามสิบห้า สามสิบแปด เอา
สามสิบเก้า
สี่สามสิบเก้า
สี่สิบสอง
สี่สี่สิบเอ็ด
โอ้ออกมาแล้ว
เอาไปสองโตเลยสี่สิบเอ็ดเอา
เออ สี่สองสี่สาม
สี่สิบสามโต
สี่สี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโต
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
สี่สิบหก สี่สิบแปด
สี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
ห้าสิบสองโต
สามสามสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหก
ห้าสิบหกโต สิลมแซมหอบก้อนอยู่บ่
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดโตหอบก้อนเจ็ดสิบเอ็ดพี่น้อง
เก้า หกสิบหกสิบเอ็ด
โอ้ ลมแซมหอบก้อนมาจากร้ายขึ้นไปตั้งหนาเลยเนาะ
อือ หกสองหกสามหกสี่หกห้า
หกสิบห้าโตแล้ว หกสิบห้าตัวแล้วหกสิบหก ลมแซมลมแซมแท้หกสิบเจ็ด หอบก่อนเจ็ดสิบเอ็ด ลมแซมอยู่บ่
แปด
หกสิบแปดหกสิบเก้า อู้ลมแซมแน่นอน
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด โอ้ลมแซมแน่นอนพี่น้อง
สอง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ตัวแล้วเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
โอ้ยเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
พี่น้องเอ้ย
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดป้า หอบก่อนเจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้เจ็ดสิบแปดละ
สิบเก้า
ลมแซมทำลายสถิติได้พี่น้อง
แปดสิบ
โอ้
ตัดภาพมาตอนเสาร์พี่น้องเอ้ย ยามรอบเสาร์บาง หาโมงเนาะหกโมงไหลจักโตเกาะ
ได้อ่าเจ็ดสิบสามตัวพี่น้อง
อืมได้เจ็ดสิบสามตัวโอ้สูสีกับรอบ
อันนี้กำลังเอาปลาเขา
รอบนั้นพี่น้องเอ้ย
เอี่ยนก็เป็นซิปเนาะเอี่ยนเนาะ
อืมเอียนก็ถือว่าหลายโตเติบไปบาทละสองบาทละสามพี่น้องเอ้ยเอียน
มา
โอ้โลนึงแปดกับสิบพอได้เอียนนี่
เอี่ยนได้แพ้
อืมหาเพชรทัดเพชรกินเนี่ยกระแสบเพื่อกัน เอาหมักคือหยัง ปลาดุกเขาเนาะ
มีแต่ปลาดุกอ้อยต่อยพี่น้องเอ้ยเหลือปลาดุกไว้
จักทงในสองทงบ่รวมกัน
แม่นรวมกันสองถุงเลย
ปลาไหลว่าจากสาวโล
โอ้ย
กลัวบ่
กลัวแล้วเว้ย
ปลาลูกกลัวเป็นสาวกว่าโลพี่น้องเอ้ยบักได้ได้เนี่ยที่จะเครื่องกระสอบผู้
ไปสั่งเบิ่งหมดเมื่อนะ
อืม
สั่งกิโลเบิ่ง
แล้วกับปลาคอเฮาอยู่นี่ ก็มีเนาะหลายเติบอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ไปก็จิบลงใบน่ะ
เจอสิจัดการ
ปลาโตกองขี้เหนียวเฮา
คักวะ
อืม
มันต้อง หอบลงนะมันจังสวยหน่อย
โอ้เอียน จับสองใส่นะปอกกูว่ะ
บ่ตาก็ได้มันจังอันนี้บ่ขาดยามชนะอันนี้
เป็นยังเนาะผ่านี่ซื่อ ถอดออกนี่ อืม อืม โอ้เอียน
หาฝาแนวอื่นมาห่อเอง
อืม
หรือว่าก็เอาแบบกระลุ่มสีดำๆตัวเขาสมปูนครับบ่มีบ่
มี
เออเอามาไว้นะ
กลุ่มใหญ่ๆเลยอ่างใหญ่ๆฮะ
โอ้แนวน่ะก็บ่คักมันถ่ายคลิปมันบ่เห็น
เห็นบ่
มันดำเด้ เอาแบบแนวสว่างสว่างเป็นสาดเป็นหยังก็ได้สีแนว
โอ้
หรือว่าก็เอากระสอบนี่ตัด ตัดแล้วก็
ยกขึ้นนะ
ยกเข้าไปฮะ
ยก
เอามาต้ม
โอ้ต้มหลายโพด
อืม
เอาอีกแล้วเอาซ้ำสี่ห้าตัว แล้วก็ไปเอาอันนั้นนั่น เฮ้ยสี่ห้าตัวบ่พอแล้วมั้ง
อืม
เอาตัวใหญ่นี่มาต้มนี่นี่ตัวใหญ่มาตักเขานำ
เออมึงตักเขาก็เบิดก่อนเลยจะเลือกเอาก็ได้ ว่าอันนี้เอาไป
ตักเขาไปก่อนเอาแต่ตัวใหญ่มา
อู้ออกแล้วออกข้างในเลย มึง เขาจับหยากใหญ่เขาเห็นจับหยากเขาโต
อืม
นี่มาแต่ซองโหลดนี่ โอ้เอียนก็ไล่ตู้เต๋อพี่น้องเลยจะว่าว่าว่าสูงเอียน
อืม ขอที่ผ่านเถอะ อืมเฮ็ดอาหารหนักเนี่ย
แน่ๆเผื่อสีนี่เนาะ
ต้องดูเด้อ
อืม
สี่ร้อยสิบเจ็ด
โอ้
สี่ร้อยสิบแปดทั้งนี้
ยกขึ้นมาฮะ ปลาตัวพี่น้องเลย หลายเกิน
เครื่องสอบ ว้าพี่น้องมึงเนี่ย
โมนะเพื่อนนี่ โอ้
โอ้ นี่อยู่
ประมาณร้อยโลลบเนาะ
<laughs> ได้ได้ได้
ว่าไอ้นี่เอามา ตักเอาปลาไปต้มก่อน
เออ
ถูกไง
แต่สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องตอนนี้แจ้งละ
พอแล้ว
ก็พอไปแล้วมั้ง
น้ำก็เริ่มบกแล้วพี่น้องเลย
เอ้ยก็พอเอาไว้เพื่อถ่ายคลิปอยู่อยู่บ้านเด้อง่ายฮะ
เออ เออเออ เอาลูกลง
สองสามโต
เอาพี่น้องตอนนี้เขาก็มาหอดเทือนแล้วเนาะเดี๋ยวสิมาติดเบิ่งพี่น้องเลยแต่แต่เขายามขึ้นนี่มันสิได้จักโลเนาะ
จักโล
จำบ่จัก
เพราะว่าประมาณสามสิบโล
น่าจะเป็นกายไป
อืม
เอาสิ่งใหญ่บ้าง
ได้
จริงไง
เป็นไงวะ
นี่มันกาย
แล้วว่าออกไปอยู่บ่ฮะ
ท่านมีไฟ
หรือให้แบกออกไป
รถกำลังลง
ตอนนี้จังแบบเอาแดดแห้งโลกได้ถูกมาลดค่ะ คือว่าจิ๊บจี้ไม่ใช่
โอ้ใหญ่
แล้วพ่อเจ้าไอ้ซุปแล้วพ่อเจ้า
จิบจีได้จิบจีหน่อยมันมีแต่อันหน่อย
เพราะนะมันมีสองอันไหนลูก
อันใหญ่บ่มีนะ
โอ้
อย่างที่หาโลเนาะ
ได้สิบห้าโล
สิบห้าโล พอดีเอาเมาเบิดเนี่ย
เออ
โลเท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบ เจ็ดสิบโลเจ็ดสิบพันกีบพี่น้องอ่าเป็นเงินบาทประมาณหนึ่งร้อยเนาะ ประมาณหนึ่งร้อยบาทโลนึง ก็ได้ไปได้ทั้งหมดประมาณพันห้า เงินกีบกับเท่าไหร่
ล้านกว่า
ล้านกว่าเนาะ เออก็เท่าไหร่ ประมาณไอ้ล้านกว่า
สิบห้าโล
สิบห้าโล
อืม
เดี๋ยวหาโล
จะเบิดบ่
เออเอาเบิดละ
อืม
ได้ปะ โอเคไหม
เดี๋ยวเอาเบิดกิน
เออท่านผู้ชมดูไหม
นี่มันเอาให้กันกินเดี๋ยวสันบ่ได้เอาให้กันบ่
เจ๊ประคอนี่เด้
อ่า เดี๋ยว
ลงไปวะล่ะ
ไปได้เว้ย
เนี่ย
บ่ไปหรอกข้ามันเลิกอยู่
ต้องสร้างง่ายๆตั้ง
มันบ่มี
ใบ
ไปเลย
เท่ก็ได้โอเคก็ได้
มันมีเป็นบ้านใหญ่อยู่เพื่อนมาอีก
เออ
มาเนาะเอวเรา
มีบ่เรา
รวมทั้ง
หาเสียอ้อย
ปลาดุกบ่ได้เอาให้กันบ่สัน
มันเดือดยังไงยังนี่บอก
โอ้บ่มีนะ แล้วก็เอาแต่สิบสี่ปลาโลนึง
เออ
แบ่งให้พวกนี้ก็ได้
เออ
แบ่งให้เขา
เด็ดปลาคอเดี๋ยวแบ่งกัน
เอาทงแบ่งให้เขาเอาก็ได้ ก็ขอเอาแบบกินที่เขาครับ อู้แต่ไหนก็คอยใหญ่เนาะ
สิบห้าโลเนาะ
เอาอันนั้นเด็กของซีเอามาบ้าน
นั่นบอก
อืม
ว้าพี่น้อง
เอา
พอวะนี่มัน
เนี่ยตัวบริยูหันบ่สนันจังบริกิน
คอยมาตอนค่ำ
โอ้ก็เว้นเนี่ยสิลงมาประกอบวันนี้เนาะ
แน่
เออคันกลางเว้นหันปลากอมีคันกลางคืน
เออ
ปลาดุกลูก
นี่ประกอบได้ลงรถบนรถ
เออ เออ
เขาไปแข่งเรือวันไหนวะ
มื้อนี้ปลารดแล้วมื้อนี้
ยามกลางคืนนี่มีแต่ปลาดุก หลาย มันสิเอา
เดี๋ยวรถประคอง
บ่ให้ได้ก็ได้
มามาใส่
เอ้ยแข่งเรือวันไหนวะ
แบ่งกันก่อนนะเอาขวดมาตัดเอา
เฮ้ยแข่งมาอะไรวะเนาะ
เดี๋ยว
แบ่งกันแบบนี้พี่น้องแบ่งให้อันนี้ มันปอไปนี่ต่อไปซอยเนาะ อันบ่าวเอขายให้แม่ค้านี่ก็ อันแม่ค้าเขาจะกลับไปขายต่อนะเขามาซื้อไปขายต่อ บ่าวสุกเลยว่าเออ ซื้อเอาไว้ย่างกินก็นะ มันแต่มายามเองเนี่ยเสียดายปลาพี่น้องเลย เห็นไปซื้อก็แม่ค้านี่เป็นเท่าไหร่หมดแล้วนี่เนาะ ซ้ำนี่โอ้ย คือสิเบิดหลาย
เอาขายโลแสนซ่าเอาแสนสี่
ป๊อด แสนสาม แบ่งให้ไพ่ตัวนี้ครับโซลัดเนาะ
ไปแข่งปากเสะไปจ้ะ
อืม
โซลัดเอา ได้เป็นได้ดอก
ติดแต่ติ้งเนาะไอ้มันได้โลนึงแล้วก็เอาปลากอให้กันดู
ติดเบื้องติดให้มันโซลัดมั้ง
ครึ่งหนึ่ง
ไม่พอได้ให้มันเอาให้เอาปอผีร้ายมัน เออ เอออีกก็ได้เอ้า
เด้ตักเอาปลากอเด้ดูใส่ปลาตัวนั้นก็เอาปลากอใส่
เออให้มันโซลัด แบ่งให้ปอ
ว่าน้องแม่คือนอนบ่ตื่นวะ
อืม
ปอให้มันโดนหนึ่ง อันนี้ของมอโซลัดเด้อ เมื่อออก ให้เอแบ่งให้ของไอเอใช้แล้วนะ
อันปลากอตักอันนี้หมอค่ะ
โอ้มันเกิดตรงไหน
โอ้ เอาละ น้องออกมาจึงได้นี่เอ้า
น้องแม่
เอาเอาเอา
โอ้ยวันละเอาเห็นจังไงดิ ถุงขาด
สงขาดสงขาด
น้องแม่ น้องแม่ ไอ้มาแม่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 
น้ำท้อง
ไปเลยไปเลย
หน่อย รัก
มาคุยให้ได้ที่ไปอยู่ค่ะ
ตรงมันขาดเอวละ
โอ้มันก็ยากแล้วแนวนี่ เมื่อก็สิขาดที่มันเงี่ยงมันเนาะ
ได้อยู่อันนี้มันขาดจะได้มาก
เนาะ
ตรงมันขาดอันกล
ปากมือกระเด็นมาเด้อ
ไอ้มาแล้วนะฮัน
เขาบอกมันขาดจะโดน
อ่ะพอขาพอขาเจอเนาะนี่พอขาสุก
ไปอยู่กับรถไหนแม่ไม่ไม่
ใส่อ่ะ
พอขาสุกกับพอขาเอ
มาโซลัดไอ้เขามาปอมาปอ
พอขาสุกกับพอขาเอ
ยกย่อซอยกันนี่ก็ อะไร
เอาเอาเอา โอ้ยเห็นปากมือคนอยู่ดอก
อะไรแบบนี้ มันเศร้ามันก็ถือกันตัว โอ้ย
มันเขาง่ายเนาะ
สิบห้าโลปลายพี่น้อง เกือบครึ่ง ปลาถือแนวนี้บ่อยากกินปลาทำไมเนาะ นี่ประกอบ ของกินนี่ เออเอา อันพอตัวนี้
มาอีกเป็นยังวะ
ฮะ มาอีกมายามมาเหรอ
สังเวชปลาคอปลาดุก
ม่วนอยู่หรอกมายามหลินพ่อจริง
อืม เบิ่งปลาคอมีตัวใหญ่เลย มันคือปลาดุกเลย
ซื้อเบียร์ไปกินเนาะ
อืม เฮาก็นั่งเล่นอยู่หั่นเด้ เอาไปสาไว้ตู้
เอาก็ถามมาตอนสวยๆก็ได้นะ
อ๋อเขาจะมา
หนึ่งตาโอเคเลย
ช่วงนี้แหละปลารก
อืม
จะเศร้าห้าเพะ
นี่มาขอว่าว่า
ยามเช้าก็หาเพศนี่แหละ ได้อยู่ไปตก
ตักเอาปลาคอหันน้ำในลูกตักเอาปลาคอค่ะ ตักเอามือกินลูก
แก้วบริษัท
อ่ะฮัลโหล
ตักเอาในหม้อตัวบ่ทันได้บ่ได้เลือก
บ่เออบ้าที่ต้องมาเบิ่งตัวนี้พี่น้อง
อ๋อบ่ได้เปิดเบิ่งไว้ตัวนี้นี่อ๋อ
เออ
มัน
อืม
อ๋อโต
ตัวน้อยๆจังซี่เขาซื้อโลเท่าไหร่นี่ นี่ค่ะ
ยังไงบางบ้านเดี๋ยวตัวนี้นี่
เออ
เออมีแต่ปลาขอหน่อยเนาะ
ตายแล้ว
ตายน้ำก็มี
แออัดกัน
ข่าวค้ายให้เขา
เออ
จะเอาตัวนี้ดอกเมื่อต้มพี่น้อง
พวกเราแหละลูกตัวนั้น พวกตักเอาในหม้อ
พออยู่ลายอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาไปกินเอาไปขายจะลด เดี๋ยวเพื่อตรง เอาไปต้มเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆดอกตัวนี้นะ ตัวบ่าวเอแบ่งให้บางคืนนี่แหละ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่าวเอ แบ่งให้แต่บ้านนี่พุ่นแหละตะมิดโอ้ นี่บ่สิเมื่อแต่บ้านนี่ ได้อยู่นำบ่าวเอเป็นตะม่วนเป็นตะม่วนนะ ปลาดุกนี่นี่ก็ยังเด้อ เป็นตาบ่อยากปลาเนาะคนอยู่กินผู้เดียว
เฮ้ยมันเขายังบ่อยากเลยแบบซื่อๆเลย
เนาะ
กินหลายมันก็บ่อยากมันหลายๆมันก็บ่อยาก
มันหลายหลายมันก็แบบนั้นเนาะ นี่นี่ตาปลา
อืมให้ได้ปลาเค็ง
มันเป็นมันได้ไหม
อืมแล้ว
อันนี้บ่าวเอให้ขอบใจบ่าวเอเด้อตัวนี้เด้อ
เอาพยายามสอนที่เปาะมันสิขาด
พอละ ตก เพื่อเพื่อไอ้ตัวนี้
อืม
อืม
ไป
ไปต้มกิน
โอเค
เอากูคนเด้อเด้อเอาให้กันกูคนลงเด้อตักให้คน
ครบแล้ว ยังตัวนี้
ไปพี่น้อง เดี๋ยวที่นี่ว่าอันนี้เนาะ
สิบสี่โลเป็นเงินเท่าไหร่
คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอากับปันให้ผู้ที่มาอยู่นำกันเนาะพี่น้องปันกันกิน ก็ถือว่าอะไรสิบปลายโลสิบสี่สิบสี่โลสิบห้าโลเลยพี่น้อง เบิดคืนเนาะถือว่าคุ้มอยู่พอดีขายเบาซุกเบิดเด้อพี่น้องเลย
เก้าแสนแปด เก้าแสนแปดสิบพันพี่น้องเดี๋ยวข่อยโอนให้ล้านหนึ่งเลย
โอ้ ใจเบาซุกเนาะ ไปแล้ว
เป็นเงินเงินในประเทศ
ได้มาแรงขึ้นมามาพอกัน เราจะพาไปอีก
เออ แม่น
ตอนนั้นใช่ไหม
ช่วยหนาก็ตี
เออ พักผ่อนจักหน่อยหนึ่ง
สวยๆนั่นหนึ่งเนาะ
อืม
ไปคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงสมีพี่น้องพอกันคลิปหน้าบ๊าย
สิบห้าโลของ
หาโล
บาย
ซุกเพิ่นเอา ปลายังปลาดุก
พอดีเบาซุกเพิ่นโอนเงินให้เลยพี่น้องเลย
จ่ายตังค์พี่น้องจ่ายตังค์
เออ
ซื้อไปนี่ดอกสิไปย่างแห้ง
แป้งมีแต่ละบ่าวไป
อืม
ไปย่างแห้งฝากไปให้เอฟ
เฮ็ดบ่าวเพิ่นให้เฮ็ดดอก
ซี ฟังไทยพี่น้อง
ปลาข่อบ่มีหยัง
โอ้ให้ล้านหนึ่งเลยป่ะฮะ
ปลาดุก
อืม
ฉันเพิ่นไป
เออ
โอ
แป้งหั่น้
แถมสาวพัน
ขอบใจเบาซุกหลายเด้อ
ใจบ่าวเอคือกันเด้อ
อืม ไปพอกัน
เอาไปกินน้ำกัน
บ่จักไปอยู่บ่จักซื้อให้ลูกก็ได้
ไปอยู่นำบ่ค่ะ
เออ
อยู่เบิดคืนบอกให้เอา
บ่ม่วนซื่อๆไปอยู่ม่วนซื่อๆ
ไปอยู่ม่วน
ม่วนก็เอาแหละลูกเอ้ยให้
กระโดดแต่ก็ยังได้เนาะ
ปันกันกิน
อยู่ยามอยู่ม่วน
เป็นยังอยู่
ปลาโรดหันโลดเลย
อืม
มีอาวาวเอียน
ไปถามเขาหน่อยได้อยู่ว่าปลาโดด
โอ้ยจุ๊บ พุ่นลูกเอียนอยู่พุ่นเป็นโลพุ่นละว่าเอามาให้
อืม
เออ
เอาบอกเอา
ค่ะได้เนาะ
ขี้คร้านเฮ็ด แต่เรื่องขี้คร้าน